สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมหลายท่านด้วยเลยนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับเกม Call of Duty Mobile เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมนะฮะจะมาแนะนำนะครับปืน meta ในซีซั่นที่3นะครับที่เพิ่งอัปเดตมาในปี 2022 นะครับหรือเดือนประมาณ 31 มีนานะครับ กำลังแบบย่างๆเข้าเมษาประมาณนี้เนาะที่มันอัปเดตมานะครับก็นี่ก็ผ่านมาช่วงหนึ่งแล้วนะก็ใครไต่ rank เป็นไงกันบ้างครับก็สู้ๆนะครับ ใครที่แบบอยากขึ้น Legend ก็ขอให้ขึ้นไวๆนะครับผมขอให้เจอที่ดีๆนะครับเพียงเป็นไง ให้พรคนดูอีกอะเฮ้ยเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับผมประมาณนี้นะครับวันนี้นะครับจะมาแนะนำปืน meta เนาะคือบอกเลยว่า meta นี้นะครับมันจะมาด้วย meta ที่ค่อนข้างเทไปทาง AR กับ SMG บางกระบอกย้ำว่าบางกระบอกนะครับแต่ผมจะแนะนำแค่ปืนที่เขาเล่นเยอะๆแล้วก็เป็น meta โกงๆนะครับที่คนจับเยอะหนึ่งเลยคนจับเยอะแล้วก็มี performance ในตัวปืนที่ดีนะครับเวลาเล่นเนี่ยมันจะทำให้แบบเราแสดงฝีมือนะครับแล้วก็ skill play ของเราออกมาได้เต็มที่เพราะว่าเรามีปืนดีนั่นเองนะครับใครที่หาปืนเล่นอยู่หาปืนไต่ rank อยู่บางทีเฮ้ยใช้ปืนนอก meta เงี้ยพี่ผมเล่นสู้เขาไม่ได้เลยแพ้ตลอดเลยมันเป็นเพราะอะไร อาจจะเป็นเพราะฝีมืออาจจะเป็นเพราะสัญญาณเน็ตอะไรเงี้ยเนาะหรืออาจจะเป็นเพราะปืนนะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำปืนและจะมาแนะนำ trick เล็กๆดีๆน้อยๆด้วยนะครับนะครับก่อนที่จะไปรับชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับและผมก็มีสิ่งดีๆเล็ก ๆ มาแนะนำนะครับสิ่งเล็กๆน้อยๆเนาะอาจจะไม่ใช่เล็กๆน้อยๆหรอกอาจเป็นสิ่งใหญ่เลยเกมเมอร์สิ่งใหญ่ๆในเกมเมอร์ทุกท่านเลยหรือคนที่เล่นชอบเล่นเกมชื่นชอบการเล่นเกมทุกท่านนะครับก็คือ สัญญาณเน็ตนะครับเคยเจอปัญหาไหมครับที่แบบเน็ตกากเน็ต ping อะไรไม่ลื่นเวลาเล่นแล้วหน่วงหน่วงอะไรเงี้ยบางทีแบบซื้อเครื่องมา2-3 หมื่นหมื่นสองหมื่นอะไรเงี้ยพี่เอ้ยผมซื้อมา CPU มันแรงมากเลยพี่มันไม่น่าจะหน่วงหรือเปล่าลองเช็คสัญญาณเน็ตกันหรือยังครับบางคนเนี่ยเจอปัญหาแบบผมก็มีนะเช่น ยิงไปแล้วเล็งตรงตัวกดยิงกระสุนออกแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปแล้วแต่ damage ไม่เข้าฝั่งตรงข้ามครับผม อาจจะเกิดจากเน็ตเขา ping และเน็ตเรา ping ก็คือบางทีอาจจะเกิดจากเน็ตเรานะผมก็มาเช็คเอ้ยเกิดจากเน็ตเรานี่หว่าแล้วน้องผมก็เพิ่งบ่นๆไปเลยนะเฮ้ยพี่ผมยิงไปแล้วอ่ะคือตรงตัวเลยนะเว้ยกระสุนออกแต่ทำไมมันไม่ตาย damage ไม่เข้าด้วยคือบอกเลยผมก็ถามน้องว่า ping เท่าไหร่แล้วลองไปใช้ dtac หรือยัง หลุดไปแล้วว่าเป็น dtac อะไรเงี้ยเนาะ บอกเลยว่าครับผมว่า dtac เนี่ยเขามีเทคโนโลยีใหม่นะครับที่ติดมากับ Gaming SIM ของทาง dtac นะครับก็คือเทคโนโลยี Hyperlane Technology นะครับ เปรียบเสมือนเป็นสัญญาณเน็ตแบบพิเศษที่ใส่มากับตัวซิมแล้วแล้วก็เป็นสัญญาณเน็ตที่ทำมาเพื่อเล่นเกมชาวคอเกมว่าหรือจะเสพโซเชียลมีเดียทั้งหลายคือแบบเวลาดูแล้ว ping มันน้อยเวลาดูไลฟ์สดอะไรเงี้ย delay ซื้อของหรือว่าจะเล่นเกมเป็นหลักๆแล้วกันนะครับ ping น้อยครับผมแล้วก็ลื่นเน็ตมาสม่ำเสมอเน็ตแรงด้วยนะครับไม่ว่าคุณจะทำอะไรเงี้ยแต่สัญญาณเน็ตอันเนี้ยมันจะปล่อยให้การเล่นเกมก่อนนะครับทำให้เล่นเกมลื่นไหลสม่ำเสมอนะครับคือคุณไม่ต้องโทษ แบบสัญญาณอีกต่อไปนะครับใครเจอปัญหาเบื่อๆเกี่ยวกับเน็ตหรืออยากเปลี่ยนอยู่พอดีแนะนำ Gaming dtac SIM นะครับซิม Gaming จากทาง dtac เลยนะครับที่มีเทคโนโลยีใหม่นั่นเองเนาะพร้อมกับใครที่เล่นเกม 6 เกมฮิตแนวนี้นะครับมีแบบส่วนลดอะไรมากมายด้วยเนาะเดี๋ยวจะให้ดูท้ายคลิปแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะยืดยาวเกินไปเนาะก็คือใครที่เล่นเกม ROV Free Fire PUBG หรือ Call of Duty Mobile ที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็ Mobile Legends LOL Wild Rift นะครับนะเป็นเกมยอดฮิตเลยนะครับผมได้แบบ speed ที่สูงนะครับ100 เมกนะครับเน็ตไม่อั้นไม่ลด speed นะครับก็คือแบบสุดๆ แรงๆกันไปเลยนะครับเน็ตลื่นเน็ต ping น้อยไม่พอเว้ยยิงบวกอะไรเข้าไฟลื่นๆฟินๆเลยอ่ะคุณผู้ชมคือแบบถ้าเน็ตดีมันมีชัยกว่าครึ่งจริงๆนะครับมา เดี๋ยวยืดยาวเกินไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่านะครับผมจะรีวิวปืน meta แต่ละกระบอกด้วยเนาะแล้วก็จะรีวิวไปด้วยนะครับว่าพอใช้ปืน meta กับบวกกับสัญญาณเน็ตดีแทคเนี่ยเอ้ยมันจะโกงแค่ไหนวะปืน meta ก็โกงอยู่แล้วพอได้สัญญาณเน็ตดีๆมันยิ่งโกงเข้าไปใหญ่นี่ยิ่งมีเครื่องดียิ่งโกงเข้าไปใหญ่นะคุณผู้ชมนะ ลองไปดูกันเลยนะครับโอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับไป ครับผมมากับกระบอกแรกเลยนะครับคือเจ้า CBR4 นั่นเองนะครับบอกเลยว่ากระบอกนี้นะบอกเลยเป็น meta ที่สุดยอดมากนะครับผมนะคือบอกเลยว่าคือดู ping เมื่อกี้สิครับคุณผู้ชมฮะที่ผ่านมาเมื่อกี้ซูมให้ดูนะ ping ดีมากเว้ยคือปืนแม่งโกงไม่พอเว้ยคือแบบ ping มันลื่นอีกอะเนาะประมาณ20ปลายๆ30นี่คือโอเคมากแล้วนะครับเผลอๆดีกว่าเน็ตบ้านอีกนะบางทีนะครับถ้าอยู่ในที่ที่มันสัญญาณดีเนาะ อ่ะมา เราก็พูดถึงเรื่องเน็ตดีแทคไปแล้วเดี๋ยวเรามาลองเข้าเรื่องกับเจ้า CBR4 ดีกว่านะเจ้า CBR4 เนี่ยบอกเลยเป็นปืนที่เล่นได้ทุกระยะครับผมระยะใกล้ระยะกลางและระยะไกลมันยิงได้ OP มากๆด้วยครับตัวนี้ว่า1เลยกระสุนเยอะ50นัดลากได้ยาวๆนะครับผมชิลๆสบายๆครับผมวัดปืนอื่นสบายๆแต่ติดตรงที่ว่า1เลยบางทีเจอพวกแม็กเทนพวกอะไรปืนหรืออะไรที่มันแบบ reload ไวๆฟึบๆเสร็จอะไรเงี้ยเวลาจังหวะที่กระสุนมันหมดเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องหามุมในการ reload นิดนึงนะครับเพื่อให้มันเล่นได้ลื่นไหลลื่นยิ่งขึ้นนะเดี๋ยวไปดูกระบอกต่อไปเลยครับครับมากับเจ้าไคโล141นะครับหรือคิโล141เนาะบอกเลยว่าปืนกระบอกนี้เป็น AR ที่โกงที่สุดในเกมแล้วนะครับสามารถของแต่งเซตเดียวเซตกับที่ผมให้ในเนาะตอนนี้เลยนะครับของแต่งเซตนี้นะครับสามารถเล่นได้ทั้งแนว LMG และ AR เลยนะคือมันครอบคลุมหมดนะครับหนึ่งเลยระยะใกล้ครับปืนมันตัวกระตุกมากนะครับค่าการตัวกระตุกในแม่งโกงโคตรๆนะครับยิงแล้วตัวกระตุก damage เม็ดละ29หน่วยคือแบบเฮ้ยโกงเกินไปหรือเปล่าคีโล141เนี้ยบางทีวันไหนผมเล่น CBR4 ไม่ขึ้นผมก็มีเจ้าคีโลนี่แหละครับที่ทำให้ผมขึ้น rank Legendary ได้นั่นเองนะครับนะและของแต่งก็ตามนี้เลยนะครับนะก็ใครอยากได้ของแต่งโกงๆอะไรแบบนี้นะครับก็รอติดตามคลิปหน้าหรือคลิปอื่นๆไปด้วยนะครับแต่เซตนี้เป็นเซตที่ผมใช้นะครับและดีที่สุดนะครับถ้าใครจะใส่ scope ก็แนะนำ ลองไปปรับแต่งเอาเองนะครับว่าควรเอาอะไรออกดีนะครับแล้วแต่ความถนัดของคนเราดีกว่านะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกระบอกต่อไปกันเลย และกระบอกที่ 3 ใน meta นี้ที่ผมจะให้เป็น top tier นะครับก็คือ M13 หรือ M13 นะครับปืนนี้เป็นปืนลูก GM เลยนะคือเอาจริงคือเหมือนปืนลูก GM กระบอกเลยนะที่แบบว่า เฮ้ยตั้งแต่ปล่อยออกมาคือแบบไม่โดน nerf เลยมีแต่โดน buff นะครับบอกเลยว่าปืนเนี้ยหนึ่งเลยลั่นไวโคตรๆนะครับอัตราการลั่นเนี่ยแทบจะไวที่สุดในบรรดา AR แล้วก็คือ 88 นะครับ damage มัน 5 นัดตายก็จริงนะครับแต่ค่าการตัวกระตุกและค่ารูดค่าความนิ่งอะไรเงี้ยการคุมปืนง่ายๆเนี่ยบอกเลยว่ามันคุ้มมากนะครับกับการ 5 นัดตายเนาะบางจังหวะเนี่ยแบบถ้าใคร low first shot ว้าวๆสักหน่อยนะเจอ M13 สวน พวก CBR4 ว้าวเจอ M13 สวนเนี่ยคือพรึดเดียวคือหายแน่นอนครับ คือบอกเลยมันลั่นไวกว่า P90 8 หน่วย ลั่นไวกว่า CBR4 8 หน่วย แต่ด้วยความที่มัน 5 นัดตายเนาะ มันก็อาจจะด้อยกว่าในบางจังหวะนะครับ แต่บอกเลยว่าแต่ง 60 นัด 40 นัดเนี่ยสามารถยิงได้ชิวๆนะครับ และของแต่งที่ผมใช้ก็เซตประมาณนี้เลยนะครับผมนะ มา ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับของแต่งที่ผมใช้นะครับ โอเคฮะ M13 ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับลูกรักผมอีกหนึ่งกระบอกนะครับในซีซั่นนี้นะครับโอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูกระบอกต่อไปกันเลยนะครับ ครับผมกระบอกสุดท้ายนะครับใน meta นี้ที่ผมจะให้เป็น top 4สำหรับจักรพรรดิปืน meta ใน Call of Duty Mobile นะครับก็คือปืน Max 10 นะครับหรือออกเสียงว่า Max 10 ก็ได้นะเรียกภาษาบ้านๆตามคนไทยเราเนาะก็คือ Max 10 เนี่ยหรือ Max 10 เนี่ยบอกเลยว่าปืนเนี้ยมันลั่นไวที่สุดในเกมแล้วนะก็คืออัตราลั่น 120 คือตอนแรกปืนนี้ยังไม่เข้าก็เป็น Fennec นะครับที่เป็น King of Fire Rate นะครับก็คือลั่นไวที่สุดในเกมก็ยังเป็น Fennec นะครับแต่ว่าหลังจากกระบอกนี้นะครับ Max 10 มาเข้ามานะครับบอกได้เลยว่ามันลั่นไวที่สุดในเกมกระบอกใหม่แล้วนะก็คือ 120 นะครับ ลั่นไวไม่พอครับหนึ่งเลยปืน damage ค่อนข้างดีนะครับในระยะใกล้ระยะกลางที่มากึ่งๆทางระยะใกล้ๆหน่อยเนาะกึ่งๆใกล้ๆนะครับคืออธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะครับคือเป็นระยะที่แบบเผาขนหรือระยะใกล้ประมาณ 10 เมตรเนี่ยกำลังโกงเลยนะครับแต่ถ้าถัดจาก 15 เมตร 20 ไปเนี่ยพอเจอ CBR4 เข้าหน่อยเนี่ยแล้วถ้าเปิดไม่ทันหรือว่าช้ากว่าเขาเนี่ยบอกเลยว่า ร่วงครับผมสำหรับ Mac 10 นะคือไม่ได้บอกว่าปืนไม่ดีปืนมันโกงนะครับแต่ต้องคุมแรงดีดให้อยู่นะครับสำหรับ Mac 10 นะครับบอกเลยว่าปืนเนี้ยมันโอเคมาก OP มากนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมดระเบิดเนี่ยโหมดระเบิดเป็นโหมดที่มีแค่ชีวิตเดียวนะครับถ้าตายคือต้องรอเกิดใหม่ใน arena นะครับก็คือโหมดนี้มันสามารถจบศัตรูได้ไวมากนะครับสำหรับปืนนี้เนาะจบศัตรูได้ไวโคตรๆนะครับถ้า hardpoint เนี่ยแนะนำเป็นด่านที่แบบ ระยะประชิดละกันนะครับถ้าแนะนำจะให้เล่นเนาะก็คือพวก Summit อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับ Mac 10 นะครับของแต่ง Mac 10 ที่ผมใช้ประมาณนี้เลยนะครับโอเคประมาณนี้นะครับ ครับผมนะก็สำหรับ Mac 10 กระบอกสุดท้ายประมาณนี้นะครับเป็นไงกันบ้างครับนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับสรุปท้ายคลิปนะครับไปเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับปืน meta ในซีซั่นที่ 3 นั่นเองนะครับที่ผมมาแนะนำในวันนี้ให้คุณผู้ชม 4 กระบอกไม่ว่าจะเป็น 1 เลยนะครับ CBR4 Kilo 141 M13 แล้วก็สุดท้ายก็คือ Max 10 นะครับบอกเลยว่าทำไมต้อง 4 กระบอกนี้ 1 เลย Max 10 เพิ่งเข้ามาไม่ใช่หรอพี่คนเล่นมันก็อาจจะน้อยนะใน rank ต่ำๆน้อยเพราะว่า 1 เลย มันดีดครับผมแต่ใน rank ระดับที่แบบ Master ไปปลายหรือ Grand Master หรือ Legendary ที่ผมกำลังอยู่นะตอนนี้ใน Top Serve นะครับ บอกเลยว่ามันกลับมานะครับมันเล่นได้อีกครั้งนะคือ feel เหมือน Fennec อะแต่ว่าระยะไกลอาจจะสู้ Fennec ยากเพราะว่า Fennec เนี่ยยิงระยะไกลมันสม่ำเสมอและปืนมันไม่กระชากนั่นเองนะครับแต่ระยะใกล้ระยะกลางก็ต้องให้เขาจริงๆนะครับสำหรับ Mac 10 ในซีซั่นนี้เนาะหนึ่งเลยลูดไวมากเป็นปืนที่อัตราการลั่นไว 120 นะก็คือไวที่สุดในเกมแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็ของแต่งก็ตามที่ผมให้ไว้เลยเป็นของแต่งสำหรับผมนะสามารถไปปรับแต่งได้ผมไม่ได้บอกว่าของแต่งผมดีที่สุดนะครับแต่สามารถไปปรับแต่งเพิ่มเติมให้เข้ากับฝีมือตัวเองได้นะครับ ครับผมนะก่อนจะลาไปนะครับขอขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับแล้วก็ขอแนะนำคุณผู้ชมอีกทีสำหรับใครที่มีปัญหาสัญญาณเน็ตเนาะก็เลยอยากให้ลองเปิดใจไปใช้ ดีแทค Gaming SIM นะครับซิมเติมเงินใหม่นะครับที่มีเทคโนโลยี Hyperlane Technology นะครับเพื่อคือเขาสร้างมาเพื่อเกมเมอร์โดยเฉพาะนะครับคือมันจะให้สัญญาณเน็ตแบบพิเศษที่ใช้ในการเล่นเกมโดยเฉพาะนะครับแล้วเกมอื่นไม่ใช่แค่6เกมฮิตที่ผมพูดไปนะ ที่ผมพูดไปเมื่อต้นคลิปนะคือเกมอื่นก็เล่นดีเหมือนกันนะแต่ถ้า เล่นเกม6เกมฮิตในเกมนี้คือเป็นเกมยอดฮิตที่คนไทยเล่นเยอะที่สุดนะครับแล้วก็บอกเลยว่า มันการันตีว่าดีขึ้นแน่นอนนะครับคือเป็นรองแค่เน็ตบ้านแบบประมาณ 10-20% น่ะแค่นี้นิดเดียวครับผมแต่ราคาที่จ่ายแล้วก็การคุ้มค่าที่ได้มาเนี่ยเล่นได้ทุกที่ครับผมไม่ว่าจะสัญญาณอับอะไรเงี้ยขนาดบ้านผมอยู่ติดตีนเขาเนี่ยก็คือยังสัญญาณดีเลยนะบอกเลยนะเวลาเล่นเนี่ยปิงบางจังหวะนี่แตะลงไป20เลยนะเว้ย20นี่มันแบบ มันจะเน็ตมันดีกว่าเน็ตบ้านแบบว่าบางค่ายบางอะไรอีกนะนี่ผมไม่ได้ว่าหรือไม่ได้อะไรนะแต่ พูดถึงการใช้จริงจากประสบการณ์การใช้มานะครับและใครที่อยู่ในเมืองนี่บอกเลยว่าสัญญาณ ดีแทค นะโอ้โหปรูดปราดคือแรงแบบฟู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 อะไรประมาณเนี้ยนะครับผมนะซิมนี้ไม่ได้เหมาะแค่การเล่นเกมอย่างเดียวนะใครที่แบบเป็นสายเติมอะไรเงี้ยจะเติมสกง skin ไว้แอคทรงแอคสาวหรือเปย์สาวอะไรเงี้ยนะ คือแบบเข้ารหัสแฟนมาเติมผ่านซิมเรานะครับหรือใครจะเปย์แฟนเปย์สาวอะไรประมาณนี้เนาะมันเติมเกมหรือซื้อไอเทมทุกครั้งเนี่ยมันได้เงินคืน 50% นะครับเติมเกมสะดวกครบนะครับครบ100 บาทขึ้นไปนะครับได้สมมติครบ100 บาทได้เงินคืน50 บาทเลยนะคือแบบคุ้มๆนะครับได้สูงสุดนะครับคือเดือนละ299 บาทนะครับคุ้มมากนะครับแล้วก็ คือแบบว่าเปิดซิมปุ๊บก็ได้โค้ดเติมเกมฟรีที่ Gaming Nation นะครับของทาง ดีแทค เขาเลยนะครับก็ไปดูเอานะครับว่า6เกมฮิตเนี่ยมันแจกโค้ดแน่นอนนะครับพวกโค้ดเติมเกมฟรีหรือโค้ดส่วนลดอะไรเงี้ยก็ต้องไปติดตามกันเอาเองนะที่ Gaming Nation นั่นเองนะครับมานะครับผมสูงสุด600 บาทเลยนะสำหรับโค้ดลดราคาโค้ดเติมเกมนะครับแค่เราเข้าไปสมัคร ID นะครับแล้วก็ใช้โค้ดเติมเกมคุ้มอีกนะครับแล้วก็เปิดซิม ดีแทค นะครับ สำหรับเจ้า Gaming SIM ตัวนี้ที่มีเทคโนโลยีใหม่เนาะก็คือ399 บาทนะครับ30 วันนั่นเองนะครับคือเปิดซิมเริ่มต้นเนาะก็คือสั่งซื้อตามลิงก์ที่ผมให้ไว้ด้านล่างนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada JD Central นะครับแล้วก็มีแบบลอง search ใน Google ตามทั่วไปนะครับแบบว่า บางทีก็อาจจะอยู่ช็อป ดีแทค อะไรเงี้ยก็มีแล้วนะครับเริ่มมีขายเริ่มมีอะไรแล้วเพราะว่าเป็นของดีไงมันต้องแบบนิดนึงนะครับผมนะประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับสำหรับ ดีแทค Gaming SIM ตัวนี้นะครับคือบอกเลยว่าแนะนำให้ใช้นะครับผมนะแล้วก็พวกอะไรเงี้ยคือโดยรวมเนี่ยคือมันพัฒนาแล้วครับโลกมันไปไกลแล้วเนาะก็ต้องเปลี่ยนบ้างนะครับแนะนำเลยนะครับอย่างที่บอกครับเกมยิงเกมแนวอะไรพวกนี้เน็ตดีมีชัยกว่าครึ่งครับผมคุณผู้ชมฮะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ